คือในชีวิตของคนเรานะบางคนสมัยเรียนนี่เรียนเก่งมากเลยจบเกียรตินิยมแต่ความสำเร็จกลับสู้อีกคนหนึ่งที่เรียนกลางๆไม่ได้ก็มีคนสงสัยว่าเอ๊ะมันเป็นเพราะอะไรหลักใหญ่เนี่ยมันเป็นความต่างของสองเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของทัศนคติกับอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องของความฉลาดตัวที่มีอิทธิพลสูงกว่าก็คือตัวทัศนคติเพราะว่าทัศนคติเนี่ยมันเป็นหมวดของความคิดหมวดของ mindset ซึ่งมันสูงกว่าส่วนความฉลาดเนี่ยเป็นหมวดของความรู้ความสามารถเป็นหมวดของ ไอ คิว อยู่ในระดับรองลงมาจากหมวด mindset เวลาเราไล่ความสำเร็จเนี่ยมันจะมีลำดับสูงสุดคือ mindset skill set แล้วก็ tool set นั้นจึงไม่แปลกว่าทำไมคนคนหนึ่งสมัยเรียนไม่ได้เกียรตินิยมแต่พอเวลาทำงานกลับพุ่งไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้สมัยที่เราเรียนเวลาวัดความเก่งของคนเราจะวัดที่ ไอ คิว ใช่ไหมใครตอบได้ตรงคำถามกว่าครบถ้วนกว่าคนนี้แหละได้คะแนนเยอะกว่าในขณะที่เวลามาสร้างชีวิตจริงเนี่ยตัวที่เป็นพลังงานนำทิศทางของคนมันกลับอยู่ในเรื่องของความคิดแล้วก็ทัศนคติในมหาวิทยาลัยเนี่ยไม่ได้สอนเรื่องนี้เลย mindset อาจจะมีอยู่ในวิชาจิตวิทยาสามหน่วยกิตแล้วก็จบไปเลยแต่วิชา skill set ความรู้ต่างๆเยอะไปหมดเลยทั้งที่หัวใจหลักของการกำกับกระบวนการทั้งหมดของชีวิตคนเนี่ยมันคือเรื่องของ mindset mindset เป็นลูกพี่นำพา skill set ไปใช้แบบถูกต้องไปเชื่อมโยงกับคนอย่างถูกต้องถ้าเรามี mindset กำกับมีความคิดที่ถูกต้องเราก็จะสามารถเชื่อมโยงทรัพยากรเชื่อมโยงบุคคลแล้วเราก็สามารถคาดหวังในสิ่งที่เป็นโอกาสใหม่ๆความเป็นไปได้ใหม่ๆมันจะนำพาเราเปิดโลกใบใหม่นำพาเราไปสู่การปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้สอดคล้องกับโลกสมัยใหม่ๆแล้วที่สำคัญกว่านั้นเมื่อเรามี mindset ที่ถูกต้องและพร้อมปรับเปลี่ยนเนี่ย mindset นี้ก็จะนำพาเราไปปรับเปลี่ยนเรื่อง skill set ด้วยนะถ้าเรา mindset ไม่พร้อมปรับเนี่ย skill set หมดอายุทีนี้เราเสร็จเลยบางองค์กรน่ะก็จะคิดว่าคนเรียนเกรดสูงสูงน่าจะเป็นคนเก่งบทสรุปคนเก่งเนี่ยไม่ได้วัดจากอาวุธเดียวคือความรู้ที่มากกว่าคนอื่นแต่บทสรุปความเก่งเราวัดว่าเข้ามาในองค์กรแล้วเนี่ยสามารถสร้าง output อะไรบ้างสร้างผลลัพธ์อะไรได้บ้างนั่นหมายถึงว่ามีทัศนคติที่ถูกต้องในการใช้ความรู้ของตัวเองร่วมกับของคนอื่นแล้วสร้างพลังดึงดูดคนที่มีความสามารถเข้ามาทำงานร่วมกันมากขึ้นจนกระทั่งได้ผลลัพธ์ที่ดีอันนี้คือคนเก่งในโลกของความเก่งที่แท้จริงนั้นถ้าองค์กรยังเข้าใจผิดคิดแต่ว่าคนเรียนสูงคือคนเก่งนะบางทีคนเรียนสูงเกรดดีเนี่ยทัศนคติไม่ถูกต้องจะมีอีโก้ทำงานร่วมกับคนอื่นไม่ได้แล้วบางครั้งก็เอาแต่วิพากษ์วิจารณ์คนอื่นทำให้ไม่สามารถหล่อหลอมพลังได้เนี่ยก็กลับกลายเป็นข้อเสียเปรียบของทีมตอนวัดกันที่ความฉลาดทางด้านการเรียนเนี่ยมันเป็นเรื่องของเฉพาะ paper work เท่านั้นมันไม่ใช่โลกของความเป็นจริงพอโลกของความเป็นจริงตัวแปรมันเปลี่ยนมากกว่าในห้องสอบเยอะตัวแปรห้องสอบมีอะไรแค่คำถามของอาจารย์กับความรู้ที่เราเรียนกับอาจารย์รวมถึงเราหาเพิ่มเติม แต่ว่าตัวแปรข้างนอกเนี่ยมันมีทั้งโจทย์การเปลี่ยนแปลง มีทั้งคู่แข่ง มีทั้งเพื่อนร่วมงาน มีทั้งไอเดียจากคนอื่นมาผสมกัน ซึ่งเป็นไอเดียที่มันใช่กว่าเนี่ยถ้าเรายึดมั่นว่าเราเก่งแล้วเราไปได้คนเดียว ก็จะเสียเปรียบคนที่เขาเล่นเป็นทีม สรุปก็คือคนที่จะเจริญเติบโตได้ในโลกนับจากนี้ไปเนี่ยควรจะดีทั้งสองด้านอะทัศนคติก็ดีแล้วก็มีความเก่งฉลาดอยู่ในตัวด้วย ความฉลาดจะทำให้เรารู้เท่าทันเกมเข้าใจเหตุการณ์ต่างๆ แต่ว่าทัศนคติเนี่ยเป็นตัวนำทางที่สำคัญที่สุดในชีวิต เมื่อเราคิดอย่างถูกต้องกับตัวเองและคนอื่น พร้อมกับใช้ความเก่งความสามารถของเราในการนำทาง มันจึงเข้าสู่บทสรุปที่ความคิดนำวิธีการ และที่สำคัญก็คือทุกวันเริ่มต้นเนี่ยถ้าเราเริ่มด้วยทัศนคติที่ถูกต้องเราจะมีพลังที่ยิ่งใหญ่ เหมือนกับที่คนบอกว่าวันดีหรือวันเลวร้ายในชีวิตของเราเนี่ยแตกต่างกันที่ทัศนคติของเรานั่นเอง